รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับ Innovative Variety ในช่วงนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดนครนายก ผมเดินทางมาต่อที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกครับ มาตามคำเรียกร้อง ผมอยู่ที่บ้านสวนครูกบครับ ที่กำลังเป็นกระแสกันตอนนี้ว่ามีสตรอเบอรี่ปลูกอยู่ที่จังหวัดนครนายก ที่นี่เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีการพัฒนาการปลูกพืชผลในหลาย ๆ อย่าง ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะปลูกได้ในภาคกลาง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างตามเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์ประมุขวังยายฉิมนะครับเจ้าของบ้านสวนครูกบนะครับที่กำลังเป็นที่โด่งดังในโซเชียลตอนนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์กันครับว่าเขามีวิธีการทำสวนสตรอเบอรี่หรือว่าสวนพืชผักต่างๆนะครับ ยังไงถึงได้มีที่นิยมขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาก แล้วก็กำลังเป็นที่รู้จักกันในโซเชียลมากกับบ้านสวนครูกบ
ครับ
ถามที่มาที่ไปก่อนครูกบนี่คือชื่ออาจารย์เลยหรือเปล่าครับ
ครูกบคือชื่อภรรยาของผม
อืมครับ
เป็นครู พอเกษียณก็มีเวลาที่จะมาทำดูแลสวนมาทำกิจการ
แล้วตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเป็นที่กล่าวขานของคนในโซเชียลว่าบ้านสวนครูกบเนี่ยมีสวนสตรอเบอรี่
ครับ
ทุกคนตั้งข้อคำถามในใจครับ อาจารย์ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกได้ยังไงอะอาจารย์ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีวิธีการจัดการยังไงครับ ที่นำสตรอเบอรี่เข้ามาปลูกในสวนของเรา
ครับ เราเริ่มต้นจากการทำมะยงทดลองกับมะยงชิด
อืมครับ
ผมทดลองกับมะยงชิดที่จำนวน ห้าสิบสาม ต้นที่ปลูกไว้แล้วครับ
อืม
ทดลองทำให้มันออกดอกเต็มต้น
ครับ
ทดลองให้ ติดผลดก
อืม
ทดลองให้ลูกโต ผลโต ทดลองให้รสหวาน
อืม
ผมทำได้อยู่ทดลองแล้วสี่อย่างไม่ได้ผลก็ผมก็มาเริ่มมาเพิ่มเป็นปลูกมะนาว
ครับ
พอทำมะนาวก็ได้ผล ดี เพราะฉะนั้นก็เลยคิดกับ ลูกชายว่า จะเราจะมาปลูกสตรอเบอรี่กันดีไหม
ครับ
นะเมื่อเรามีความรู้ครบอย่างนี้แล้วมันน่าจะปลูก น่าจะนำสตรอเบอรี่ซึ่งเป็นที่นิยม รับประทานของคนไทยหรือคนทั่วโลก
อืม ครับ
ครับก็นำมาปลูกโดยสั่งพันธุ์จาก เชียงใหม่
อืม
เป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบครับเอามาทดลองปลูกดูว่าจะได้ผลไหมเราก็ทดลองมาสามเดือน
ครับ
ครับก็ปรากฏว่าก็ในช่วง สองเดือนกว่าก็ออกลูกออกผลให้เห็นในจำนวน เก้าต้นสิบต้น
อืม
ประมาณนั้นนะครับนะ
ก็
แล้ว เรายัง คาดว่ามันก็น่าจะปลูกได้
อืม
ครับในพื้นที่ซึ่งไม่หนาวนัก
ครับ
ครับ
ก็คืออาจารย์เนี่ยเริ่มต้นด้วยการปลูกมะยงชิดเป็นอันดับแรกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คือพัฒนามาเรื่อยๆว่าแถบนครนายกเนี่ยมีมะยงชิดใช่ไหมที่โด่งดัง
ครับ
เราก็เลยเริ่มต้นอันนั้นเป็นอย่างแรก
ครับ
ต่อมาก็มาเป็นมะนาว
ครับ
แล้วก็มาเป็นสตรอเบอรี่
ครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราทดลองสตรอเบอรี่เนี่ยใช้ระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
สามเดือนแล้วครับ
อืมสามเดือน
ครับ
ก็คือภาพถ่ายที่เราเห็นกันในตอนนี้ในโซเชียลก็คือสตรอเบอรี่จากสวนของอาจารย์เลย
ครับ
อ่า แล้วตรงนี้เนี่ยสตรอเบอรี่ที่ออกผลผลิตมาเนี่ยเขาให้ผลผลิตมากี่ครั้งแล้วครับอาจารย์
ออกเมื่อเดือนพฤศจิกา
อืม
ครั้งหนึ่งแล้วก็ออกเมื่อเดือน ต้นธันวาเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สองครั้งออกประมาณห้าต้นหกต้น ให้เห็นแล้วให้เห็นผลเห็นดอกแล้ว
อืม
ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ก็สามารถที่จะ ออกลูกออกผลได้ ครับ
อืม
ถ้าถ้าเราปรับปรุงเราช่วยเหลือ ก็น่าจะดีกว่านี้น่าจะออกติดผลทั้งหมด
อืม
นะในจำนวนนะออกออกดอกเราก็ทำได้ นะติดผลดก
ครับ
เราก็ทำได้ นะผลโตเราก็ทำได้
อืม
รสหวานเราก็ทำได้
ครับ
ครับ
แล้ววิธีในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันมากไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่แตกต่างครับคือเราก็เริ่มต้นจากว่าถ้าไม่ออกช่อเราก็ใช้สารเปิดตาดอก
อืม
ครับ แล้วก็ ลูกดกเราก็ใช้ แคลเซียมโบรอน ฉีดพ่น
อืม
ให้ลูกดกให้ดอกช่อดอกสมบูรณ์
ครับ
ครับ ลูกโตเราก็ทำได้คือใช้แคลเซียมโบรอน
อืม
ผสมกับ การหาอาหารให้มัน
ครับ
นะ ถ้าฉีดแคลเซียมโบรอนตัวเดียวมันจะไม่มันจะโตไปไม่ได้ถ้าไม่มีอาหารเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องหาอาหารให้มันอาหารก็คือปุ๋ยเราก็ให้ปุ๋ยเพิ่มไปพร้อมกับแคลเซียมโบรอน
อืม อืม
ผลก็จะโต
อืม
ครับส่วนรสหวานเราก็ใช้ปุ๋ยหวานนั่นแหละแต่แทนที่เราจะให้ทางราก นะซึ่งถ้าให้ทางรากเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า ปริมาณของปุ๋ยที่พืชจะกิน
อ่า
มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง นะเปลี่ยนวิธีให้
ก็คือมาให้ทางใบแทน
ก็ผมเปลี่ยนมาให้ทางใบแทน
อ๋อ ก็คือมันเป็นวิธีการที่ลองผิดลองถูกต่อมาเรื่อยๆ
ครับ ครับลองผิดลองถูกมา
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยในในส่วนของบ้านพักล่ะครับ ในส่วนของรีสอร์ทเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราทำแล้วก็เห็นว่า ในสวนของเราเนี่ยมีเป็นกิจกรรมให้กับผู้เข้ามาพักตรงนี้เนี่ย
ผู้ที่มาพักก็จะถ้ามาในฤดู ที่ผลไม้ ได้ติดผล
อ่า
เก็บเกี่ยว นะเราก็จะ ผู้ผู้ผู้ที่มาแขกผู้ที่มาพักก็จะ
ผู้ที่เข้ามาพักอ่า
ขอซื้อ เราก็จะเปิดสวนให้สอยเอง
อ๋อ ก็คือถือเป็น
เก็บเอง แล้วเราก็ไปชั่ง นะ
ก็คือชั่งเป็นกิโลเลยส่วนจะเอามาเท่าไหร่ก็มาชั่งกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมให้กับผู้ที่เข้ามาพักในบ้าน
ชั่งเป็นกิโลครับครับ ครับให้กับผู้ที่มาพักครับ
บ้านสวนรีสอร์ทของเราเนี่ยได้เปิดไร่เข้าไปเลยและอย่างนี้ครับอาจารย์ถ้าผลผลิตที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
เราจะมีวิธีการขายหรือว่าการโฆษณาออเดอร์ให้กับลูกค้ายังไงบ้างครับ
ส่วนนี้เป็น เป็นหน้าที่ของลูก ลูกชายธนพงศ์นะครับ
อืม ครับ
ลูกธนพงศ์จะเป็นผู้ที่ประสานงานกับ ลูกค้าเป็นฝ่ายขายเป็นฝ่ายที่จะ
ครับ
ติดต่อกับลูกค้า
อืมก็คือการวางแผนการขายหรือการตลาดก็คือเป็นในส่วนของลูกชาย
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตให้คุณลุงเนี่ยพาผมไปคุยกับคุณพี่ลูกชายของอาจารย์หน่อย
ครับ
นะครับ
ครับ
ว่าเขามีวิธีการยังไงในการวางแผนหรือว่าการจัดการทุกอย่าง
ครับ
นะครับ
ครับ
โอเคครับ
ยินดีครับ
สวัสดีครับพี่ธนพงศ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ธนพงศ์ผมขออนุญาตเรียกชื่อพี่แมน
ครับผม
นะครับพี่แมนครับเราในบ้านสวนของครูกบเนี่ยเรามีในส่วนของวิธีการจัดการดูแลเนี่ยเรามีวิธีการจัดการดูแลยังไงบ้างครับพี่
ก็การจัดการส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมดูในภาพรวมของทั้งหมดของแต่ละพืชทุกพืชผมก็จะดูว่าความต้องการในแต่ละช่วงของเขาจะต้องการอะไรบ้าง
ครับผม อืม
เช่นตามฤดูกาลของผลผลิตนะครับก็ จะเริ่มออกดอกเมื่อไหร่จะเริ่มขายได้เมื่อไหร่ในส่วนของการตลาดผมก็จะเข้ามา
อืม
คอยดูว่าจะติดต่อลูกค้ายังไงเพื่อให้ผลผลิตไปถึงมือลูกค้าโดยที่ยังคงคุณภาพความสดความอร่อยเหมือนเดิมครับผม
อืม อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยในในในส่วนของพวกเรื่องการตลาดเอยพี่แมนก็ต้องดูแลแล้วก็เห็นว่าที่เนี่ยเนี่ยมันมีการกระจายรายได้ให้กับทุกคนในครอบครัวแล้วก็ชุมชนตรงเนี้ยเรามีวิธีการยังไงครับพี่
ครับ ก็คือเริ่มเริ่มจากพืชหลักๆที่เดิมเราทำอยู่ก่อนเช่นการทำต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นมะนาวต้นข่อยที่เราเคยทำมาทั้งหมดก็คือถ้า
ครับ
ไม่มีการจัดการที่ดีไม่
อืม
ประชาสัมพันธ์ไม่ถึงตัวลูกค้ากลุ่มผู้บริโภคก็จะไม่ไม่มีคนเข้ามาซื้อเข้ามาใช้สอยอย่างนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ทำโดยการดึง ดึงผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างขึ้นมาเช่นมะนาวกับข่อยผมดึงขึ้นมาก็คือให้ ให้ทุกคนรวบรวมสินค้าให้โดยแจ้งจำนวนมาว่าแต่ละคนมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่แล้วเราก็จัดสรรเมื่อลูกค้าโทรมาเราก็ทำหน้าเพจหน้า Facebook ขึ้นไปให้เขาให้เขาตอบให้เขาสั่งสินค้าโทรเข้ามาติดตามติดติดต่อเราแล้วก็กระจายสินค้าไปแต่ละจุดแต่ละจุดทุกคนก็สามารถมีกำไรมี
อืม อืม มีการรายได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ประกอบผลประกอบการครับผม
ตอนนี้เนี่ยสตรอเบอรี่ถือว่าเป็นอ่าแลนด์มาร์คของบ้านสวนครูกบอย่างหนึ่ง แล้วก็คือ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันให้ผลละ แต่ว่าเราจะมีการต่อยอดยังไงอีกต่อไปไหมครับว่าเราจะมีการต่อยอดนำพืชอะไรที่สามารถนำมาปลูกที่บ้านเราแล้วจะให้มันออกผลในตอนนี้เรามีการวางแผนไว้ไหมครับ
ก็ทำในส่วน มองเป็นผมก็มองหนึ่งเป็นไม้ผลก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่จะขยายเพิ่มไปก็จะเป็นในส่วนของผักสวนครัวเพื่อสุขภาพครับผมไม่ว่าจะเป็นผักไฮโดร
อืมครับ
แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
ครับเพื่อทำให้เต็มพื้นที่ของของบ้านครับ
อืม อืมแล้วตอนแรกเนี่ยหลายคนกำลังตั้งคำถามว่าสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะต้องเป็นไม้เมืองหนาวสามารถปลูกได้ภาคเหนือภาคอีสานแต่ว่าทำไมตอนนี้เนี่ยเราถึงนำมาปลูกที่นครนายกซึ่งเป็นภาคกลาง
ครับ ก็ในส่วนนี้ผมมองในเรื่องของเป็นการทดลองก่อน
อืม
ก็คือทดลองว่ามันปลูกได้ไหมถ้าปลูกได้
ครับ
เราจะได้นำมาขยายพันธุ์ถึงจะออกลูกไม่ได้แต่เราก็ยังขยายสายพันธุ์ได้
ครับ
คือก็มีลูกออกมาบ้างเรื่อยๆแต่ว่าในส่วนของคนกรุงหรือคนในเมืองเองที่ต้องการจะปลูกเพื่อดู
ครับ
การเจริญเติบโตการ ออกออกไหล
ครับ
ก็คือแล้วก็การออกดอกทุกคนก็จะดีใจเพราะว่ามีความสุขกับการปลูกต้นไม้
อืม อืม
ครับเพราะในเมืองพื้นที่แคบๆก็สามารถทำได้ครับ
อืมแล้วอย่างเงี้ยเรามีการตั้ง คติกับตัวเองไหมครับว่าจะต้องทำเกษตรแบบไหนหรือว่าจะต้องมีความรู้ยังไงถึงจะให้มาประสบความสำเร็จได้อย่างนี้
ก็ต้องเริ่มจากความเข้าใจในแต่ละพืชแต่ละชนิดก่อนเพราะว่าแต่ละพืชแต่ละชนิดก็อายุไม่เท่ากันความต้องการแสงไม่เท่ากันความต้องการปุ๋ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตัวมันมันเองแต่ละพืชก่อนโดยโดยดูจากว่า
ครับ
ทำให้ใกล้ตัวเราที่สุด
อืม
เพราะการที่อยู่ไกลตัวเราเราไม่เห็นการเจริญเติบโตของเขาแต่ถ้าอยู่ใกล้ตัวเราแค่ประตูหน้าบ้านริมหน้าต่างหรือตรงไหนก็แล้วแต่มันสามารถทำให้เราเข้าใจได้ของชีวิตของเขาได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ อืมและในส่วนของการโฆษณาตรงนี้เนี่ยการออเดอร์ลูกค้าต่างๆเนี่ยเรามีการออเดอร์หรือว่าจับกลุ่มลูกค้ายังไงถึงของผลผลิตในสวนเราบ้าง
ครับ ส่วนใหญ่ของผมตอนนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว
อืม
และ กลุ่มกลุ่มเพื่อน
อ
กลุ่มเพื่อนืเองแล้วก็กลุ่มคนรู้จักก็คืออาจจะส่งไปให้เขาหรือให้เขาไปขยาย
ม
ต่ออีกทีหนึ่งครับผมใช่
ขยายรากต่อกันเองก็คือเรามีฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่มหลักๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือในส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นการลดค่าใช้จ่ายของเราในการเดินทางขนส่งถูกไหมครับ
ใช่ลดค่าใช้จ่ายลดความเสี่ยง ที่การที่ผลผลิตจะล้นตลาดด้วยเพราะว่า
ครับ
เรามีกลุ่มลูกค้าที่แน่นอนแล้วเราก็จะ ควบคุมปริมาณการผลิตเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของแต่ละเจ้า
อืมแล้วตอนนี้ผลตอบรับของลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy นะครับรู้สึกว่าคือเราการันตีที่ความปลอดภัยระยะการปลูกระยะการใช้สารเนี่ย
อืม
เราจะต้องปลอดภัยคือถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่ไม่รุนแรงจริงๆเราจะไม่ใช้เพราะมันไม่ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพเราผมต้องเดินมาตรวจสวนทุกเช้าเพราะฉะนั้นคนที่ดมก็คือผมเองผมจะลดเลี่ยงการใช้ครับ
อืม อ่า ก็คือทุกส่วนเนี่ยคือดูแลเองหมด
อ่าก็คือตรวจตรวจดูแลทุกๆทุกๆพืชทุกๆแปลงแล้วก็ส่วนไหนถ้าเกิดว่าอ่าให้คนงานช่วยช่วยทุ่นแรงหรือว่าให้เขาช่วยหยิบจับตรงไหนเราก็จะให้เขาช่วยตรงนั้น
อ่า อืมก็คือดูแลแทบเองแทบจะทุกส่วนเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ครับก็ต้องตรวจดูอ่าส่วนใหญ่การขยายพันธุ์ที่จะใช้ก็คือจะเป็นการขยายพันธุ์จากไหลครับ
อ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมที่ที่มันห้อยลงมาเนี่ยคือเรียกว่าไหล
เมื่อ ครับผมตัวนี้ครับที่เรียกว่าไหล ครับผม
อืมแล้วอย่างนี้ถ้ามันจะขยายพันธุ์เนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างก็คือ
ก็ถ้าเป็นปลูกกับพื้นดินหรือในกระถางก็ตามเราเราจะสามารถ ปักลงไปได้เลยครับแล้วก็เอาไม้กลัดเอาไว้เพื่อให้มันไม่หลุดไปไหน
ปักลงไปได้เลย อ๋อ อืม
แล้วผ่านไปสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์รากก็จะเริ่มยาวไปเรื่อยๆใช่ครับ
เริ่มติดแล้วอ๋ออันนี้ก็คือ
ก็จะมีสองต้นแหละ
วิธีการขยายพันธุ์มันง่ายดูง่ายมาก
ครับ
แล้ววิธีการดูแลล่ะครับพี่มาถึงในส่วนของวิธีการดูแลสตรอเบอรี่ของเราตรงเนี้ย
อ่าก็ให้น้ำทุกเช้าครับต้องให้น้ำทุกวัน
อืม
ตอนเช้าช่วงเช้า
และในเรื่องของอุณหภูมิแดดหรือว่าพื้นที่ในการปลูก
ก็จะมีปัญหาเรื่องการควบคุมแสงนิดหน่อยครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดแดดร้อนทั้งวันจริงๆมันก็จะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้
ครับ
ก็อาจจะต้องให้วันไหนที่ร้อนหรือแดดจัดจริงๆต้องให้น้ำช่วงกลางวันด้วย
อ๋อแล้วอย่างวิธีการใส่ปุ๋ยหรือว่าการดูแลในส่วนอื่น
ก็ใช้ปุ๋ยในสูตรของอ่าสิบหก สิบหก สิบหก
ๆอืมครับ
ครับผมในช่วงต้น และหลังจากนั้นเมื่อใกล้ออกดอกก็ใช้เป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
อ๋อและในพวกของเรื่องวัชพืชหรือว่าแมลงโรคต่างๆที่มากับพืช
ครับ ทาง ในพื้นที่ของตรงที่ผมทดลองปลูกไม่ค่อยมีประสบปัญหาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเพลี้ยไฟบ้างก็ใช้
อ๋อ
สารสกัดจากธรรมชาติ
ครับ ครับและในส่วนนี้เนี่ยอยากให้ฝากคุณผู้ชมนิดนึงสำหรับคนที่อ่าอยากจะทำเกษตรแบบว่ามีพื้นที่ไม่เยอะแล้วก็อยากมีความตั้งใจอยากจะทำเกษตรอยากจะเรียนรู้แล้วก็ทดลองเหมือนกับทาง
ครับ
บ้านสวนครูกบอย่างเงี้ยให้พี่แมนฝากนิดนึงว่าเขาจะต้องมีหลักหรือว่าวิธีการยังไงบ้าง
ครับ ก็คือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นที่ว่างของแต่ละบ้านไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถจะเป็นทางเดินหน้าบ้านหรือสวนหน้าบ้านก็คืออยากให้ทุกคนลองปลูกด้วยตัวคุณเองก่อนคือ
ครับ
จากสิ่งง่ายๆเช่นถังสีเหลือใช้กระบงกระบะตะกร้าหรือว่าเข่งเริ่มจากสิ่งง่ายๆรอบตัวก่อนเราจะเห็นเขาเจริญเติบโตไปตลอดทุกๆวันเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนที่เข้าใจเขาดีที่สุดเราไม่สามารถจะไปถามได้ว่าพืชตัวนี้
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่เมื่อไหร่แต่คนที่จะตอบได้คือพืชกับตัวเราครับ
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยเราได้ความรู้จากอ่าอ่าอยากจากอาจารย์ประมุขที่เป็นพ่อเนี่ยอ่าเขาท่านได้สอนหรือว่าได้ให้คติข้อคิดยังไงกับเราบ้างไหมครับในการดูแล
ครับ ก็บอกว่าให้ปลูกในสิ่งที่เรากิน กินในสิ่งที่เราปลูก
อ่า
แล้วเราจะรู้ดีที่สุดเราจะเข้าใจมันมากที่สุดครับ
อืมสุดท้ายเลยสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางมาที่บ้านสวนครูกบเนี่ยสามารถเดินทางมาได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ก็เดินทางมาได้สองสองฝั่งนะครับถ้าเกิดมาจากทางเส้นนครนายกก็ วิ่งมาตรง เส้นทางอำเภอปากพลีครับผม
อืม
ทางบ้านท่าแดงแล้วก็จะมีสะพานลอยตรงนั้นอยู่
ครับ
ก็สังเกตแล้วจะมีป้ายเขียนว่าอ่างเก็บน้ำบางบอนแล้วก็วิ่งมุ่งหน้าตรงมาเลยครับก็จะ
อืม
ก่อนถึงอ่างเก็บน้ำด้านด้านบนก็ประมาณสองกิโลเมตร
อืมแล้วอย่างนี้ในแฟนเพจ
ครับ
Facebook อะไรอย่างนี้เรามีไหม
ในแฟนเพจก็มีครับ
ก็คือ search บ้านสวนครูกบ
อ่าบ้านอ่า search ได้ทั้งบ้านสวนครูกบแล้วก็สวนสตรอเบอรี่ครูกบนครนายกครับผม
อ๋อครับแล้วเบอร์โทรฝากเบอร์โทรนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่อยากโทรมาสอบถาม
ครับผมสอบถามข้อมูลและเส้นทางเพิ่มเติมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หกผมธนพงศ์ยินดีให้การต้อนรับครับผม
ครับผมคุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือข้อมูลจากบ้านสวนครูกบที่เป็นสวนสตรอเบอรี่ในภาคกลางที่คุณผู้ชมไม่คิดว่าสตรอเบอรี่เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในภาคกลางได้แต่มันทุกอย่างขึ้นอยู่กับการจัดการและก็ความเข้าใจของพืชที่จะนำมาปลูกในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับแล้วยังไงวันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่ธนพงศ์ที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับและเดี๋ยวกลับมาพบกับ Innovative Variety ในช่วงต่อไปครับ